คุณเคยคิดไหมแค่เลือกคู่ชีวิตผิดคนอาจทำให้ชีวิตพังได้ในพริบตา ชายคนหนึ่งเสียเงินกว่าห้าล้านบาทในคืนเดียวเพราะผู้หญิงที่เขาเชื่อใจที่สุดหักหลัง แต่สิ่งที่เจ็บปวดกว่านั้นไม่ใช่เงินที่หายไป แต่คือความจริงที่เปิดเผยว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาความรักอาจเป็นเพียงภาพลวงตา คืนนี้ผมจะเล่าเรื่องราวที่อาจทำให้คุณไม่กล้าไว้ใจใครง่ายๆอีกต่อไป คืนนั้นเป็นคืนที่ก้องภพนักธุรกิจวัยสามสิบแปดปีไม่เคยลืมไปตลอดชีวิต เขาเคยเชื่อว่าผู้หญิงที่ยืนเคียงข้างเขาในวันที่ยังไม่มีอะไรคือคนที่จะซื่อสัตย์และรักเขาที่สุด แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม ก้องภพทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เงินสดที่สะสมจากการทำงานหนักเกือบสิบปีเขาเก็บเป็นเงินก้อนใหญ่เอาไว้ใช้ขยายโครงการใหม่จำนวนกว่าห้าล้านบาท ภรรยาของเขา มินตรา เป็นผู้หญิงสวยที่เขาหลงรักหัวปักหัวปั๊มเธอใช้ชีวิตหรูหราซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมนาฬิกาหรูและมักบอกเขาว่า ผู้ชายรวยๆต้องดูดีคู่ชีวิตก็ต้องมีชีวิตที่สมฐานะ ในคืนนั้นก้องภพตัดสินใจนำเงินสดห้าล้านบาทกลับมาบ้านเพื่อรอไปปิดดีลซื้อที่ดินในเช้าวันรุ่งขึ้น แต่พอตื่นขึ้นมา เงินทั้งหมดหายไป เขาค้นทั้งบ้านโทรหาเพื่อนสนิทถามพนักงานไม่มีใครรู้เรื่อง และสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือมินตราหายไปด้วย โทรศัพท์ติดต่อไม่ได้รถของเธอก็หายไปพร้อมกระเป๋าเดินทาง ก้องภพแทบล้มทั้งยืน ทั้งเงินทั้งภรรยาและความเชื่อใจที่เขามอบให้ตลอดหลายปีหายไปในคืนเดียว สองสัปดาห์ต่อมาเขาได้รับข่าวว่ามินตราไปอยู่กับชายคนใหม่ในต่างประเทศใช้เงินของเขาซื้อชีวิตใหม่ให้ตัวเองโดยไม่เหลียวหลังกลับมาเลย เรื่องนี้ทำให้ก้องภพเข้าใจว่า คู่ชีวิตที่แท้จริงไม่ใช่คนที่ทำให้คุณหมดตัวแต่คือคนที่ทำให้คุณอยากสร้างอนาคตร่วมกัน เขาเสียไปห้าล้านในคืนเดียว แต่เขาบอกตัวเองว่านั่นเป็นค่าครูเพื่อแลกกับการได้ตาสว่างและเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง ก้องภพยังจำได้ดีเช้าวันนั้นแสงแดดลอดเข้ามาที่ม่านห้องนอนแต่แทนที่จะตื่นขึ้นมาพร้อมความสดใสเขากลับเจอกับความว่างเปล่าที่แทบทำให้หัวใจหยุดเต้น เงินห้าล้านบาทที่วางไว้เมื่อคืนหายไปหมด และสิ่งที่หายไปพร้อมกันคือผู้หญิงที่เขาเรียกว่าภรรยา เขายืนตัวแข็งอยู่กลางห้องนอนใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมามือสั่นจนกดโทรศัพท์แทบไม่ติด โทรหามินตราแต่เสียงปลายสายดังเพียงว่า หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ ครั้งแรกที่ฟังเขายังคิดว่าอาจเป็นเรื่องบังเอิญแต่เมื่อโทรซ้ำเป็นสิบสิบครั้งผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิม ความจริงเริ่มคืบคลานเข้ามา มินตราไม่ได้หายไปเฉยๆเธอหนี จุดเริ่มต้นของความรักที่ผิดพลาด ย้อนกลับไปเมื่อห้าปีก่อนก้องภพเป็นเพียงชายหนุ่มนักธุรกิจไฟแรงเขาเริ่มต้นจากการเป็นเซลล์ขายคอนโดกินนอนอยู่กับเอกสารและการโทรหาลูกค้าเขาเชื่อมั่นในการทำงานหนักและคิดเสมอว่าถ้าอดทนพอวันหนึ่งเขาจะสร้างชีวิตที่มั่นคงได้ ในงานเลี้ยงของบริษัทเขาได้พบกับมินตราหญิงสาวหน้าตาสวยผิวขาวเนื้อเสียงหวานเธอไม่ใช่พนักงานแต่เป็นเพื่อนของเพื่อนที่ถูกเชิญมา แวบแรกที่เห็นเธอยิ้มให้เขาและรอยยิ้มนั้นทำให้หัวใจชายหนุ่มที่ไม่เคยสนใจเรื่องความรักเต้นแรง มินตรารู้วิธีพูดจาเอาใจเธอฟังเขาอย่างตั้งใจทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นคนสำคัญที่สุดในห้องนั้น ไม่นานทั้งคู่ก็คบหากัน ช่วงแรกก้องภพแทบไม่รู้เลยว่ามินตราไม่ได้รักเขาที่ตัวตนแต่อาจรักที่ศักยภาพของเขามากกว่า เธอเคยพูดติดตลกว่า ถ้าเธอรวยเมื่อไหร่อย่าลืมฉันนะ เขาหัวเราะคิดว่าเป็นแค่คำล้อเล่น แต่เวลาพิสูจน์ว่ามันไม่ใช่ การใช้ชีวิตที่หรูหราขึ้น หลังจากธุรกิจเริ่มไปได้ดีก้องภพเริ่มมีรายได้สูงขึ้น เขาอยากตอบแทนผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างจึงซื้อของแบรนด์เนมเครื่องเพชรนาฬิกาให้เธอเป็นระยะ ตอนแรกเขารู้สึกภูมิใจเหมือนการได้เห็นเธอยิ้มคือรางวัลชีวิต แต่สิ่งที่เขาไม่ทันสังเกตคือรอยยิ้มเหล่านั้นเริ่มกลายเป็นความคาดหวัง จากคำพูดที่เคยเป็นขอบคุณกลายเป็นทำไมไม่ซื้ออีกเรือนล่ะคะ จากการพอใจในสิ่งที่มีกลายเป็นการเปรียบเทียบกับคนอื่น เธอเริ่มบอกว่า เพื่อนผู้หญิงของมินตรา เขามีบ้านหลังใหญ่กว่านี้นะ เธอทำธุรกิจเก่งขนาดนี้อีกหน่อยต้องซื้อรถสปอร์ตให้มินตราบ้างสิ ทุกคำพูดเหมือนมีดบางๆที่ค่อยๆกรีดหัวใจเขาแต่เพราะรักเขาจึงยอม คืนแห่งการสูญเสีย ก้องภพจำได้ว่าก่อนคืนหายนั้นเขากับมินตรามีปากเสียงกันเล็กน้อย เธอบ่นว่าทำไมเขาเอาเวลาทั้งหมดไปทุ่มกับงานไม่ค่อยมีเวลาไปเที่ยวหรูๆด้วยกัน เขาตอบเสียงเรียบว่า ก็เพราะอยากสร้างอนาคตให้เราไง แต่มินตรากลับถอนหายใจเหมือนไม่เห็นค่า คืนนั้นเขาเอาเงินสดห้าล้านบาทใส่กระเป๋าเอกสารกลับมาวางไว้ที่บ้านเพราะวันรุ่งขึ้นต้องไปเซ็นสัญญาซื้อที่ดินก้อนใหญ่เขาตั้งใจว่านี่จะเป็นก้าวสำคัญที่จะพาธุรกิจไปอีกระดับ แต่ใครจะคิดว่า รุ่งเช้าเงินจะหายไป และภรรยาที่นอนข้างๆทุกคืนจะไม่อยู่แล้ว ความเจ็บปวดที่เงินซื้อไม่ได้ สองสัปดาห์เต็มๆที่ก้องภพตามหาเขาไปแจ้งตำรวจสืบจากกล้องวงจรปิดจนสุดท้ายรู้ว่ามินตราขึ้นเครื่องบินไปต่างประเทศพร้อมกับชายอีกคนที่เป็นนักลงทุนต่างชาติที่เคยมาเจรจาธุรกิจกับเขาเอง ข่าวนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงตรงหน้า ไม่ใช่แค่เสียเงินแต่เป็นการถูกหักหลังจากคนที่เขาเชื่อใจที่สุด ทุกคืนเขาแทบไม่ได้นอนภาพความทรงจำเก่าๆไล่ต้อนเข้ามา รอยยิ้มของเธอเสียงหวานหวานที่เคยพูดว่ารักพี่ที่สุดกลายเป็นแค่ละครที่สร้างขึ้นเพื่อผลประโยชน์ ก้องภพร่ำถามตัวเองว่า นี่หรือคือผู้หญิงที่เราเลือกเป็นคู่ชีวิต การลุกขึ้นใหม่ หลังจากจมอยู่กับความเศร้าอยู่นานเกือบปีก้องภพค่อยๆเริ่มลุกขึ้นมาอีกครั้ง เขาทำงานหนักกว่าเดิมใช้ความเจ็บปวดเป็นแรงผลักดัน เพื่อนสนิทคนหนึ่งเคยพูดกับเขาว่า อย่าเสียดายเลยเงินที่เสียไปมันคือค่าครูถ้าไม่มีมัน นายอาจไม่มีวันรู้จักโลกจริงๆของคน คำพูดนั้นกระแทกใจเขา ใช่เขาเสียห้าล้านแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือ บทเรียนชีวิตที่ล้ำค่ากว่าเงินก้อนนั้น ความจริงที่เจ็บปวดแต่ต้องยอมรับ หลายปีผ่านไปธุรกิจของก้องภพกลับมามั่นคงอีกครั้งเขาสร้างทีมงานที่แข็งแกร่งขึ้นไม่ไว้ใจใครง่ายๆและสำคัญที่สุดเขาไม่ให้ความรักที่หลอกลวงมาทำร้ายอีก เขาเริ่มมองเห็นว่าคู่ชีวิตที่แท้จริงไม่ใช่คนที่ทำให้ต้องควักเงินเพื่อซื้อใจแต่คือคนที่พร้อมจะอยู่ด้วยกันในวันที่เหนื่อยล้าพร้อมกินข้าวแกงข้างทางโดยไม่อายและไม่เปลี่ยนใจเพียงเพราะเจอคนที่รวยกว่า บทสรุป คืนที่เสียห้าล้านมันเหมือนคืนที่ฟ้าดับไปทั้งฟ้า แต่เมื่อเวลาผ่านไปก้องภพก็ได้เข้าใจว่า บางครั้งการเสียเงินคือการซื้ออิสรภาพจากคนผิด เขาบอกกับตัวเองว่า ฉันไม่ได้เสียห้าล้านไปเปล่าๆแต่ฉันจ่ายเพื่อให้รู้ว่าใครคือคนที่ไม่คู่ควรกับชีวิตฉัน หนึ่ง คืนที่ยังคงตามหลอกหลอน หลายปีผ่านไปแต่ความทรงจำในคืนที่มินตราหายไปพร้อมเงินก้อนใหญ่ยังคงฉายชัดเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน ก้องภพเคยคิดว่าความเจ็บปวดนั้นจะหายไปตามกาลเวลาแต่ความจริงคือมันไม่เคยหายมันเพียงแค่เบาลงและกลายเป็นรอยแผลที่คอยย้ำเตือนว่าเขาเคยพลาดครั้งใหญ่ในชีวิต บางครั้งตอนนอนเขายังสะดุ้งตื่นเพราะฝันเห็นภาพมินตราหัวเราะแล้วเดินจากไปพร้อมกระเป๋าเงิน เสียงในฝันมักพูดว่า ถ้าอยากมีฉันเธอต้องมีมากกว่านี้ ตื่นมาเหงื่อท่วมทั้งตัวหัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด แต่แทนที่จะจมกับฝันร้ายเขาเลือกจะลุกขึ้นมาทำงานต่อ ความเจ็บปวดกลายเป็นพลังพลังที่ผลักดันให้เขาสร้างชีวิตใหม่ สอง เส้นทางการฟื้นตัว หลังจากเหตุการณ์นั้นก้องภพทุ่มสุดตัวกับงานเขาไม่ออกงานสังคมไม่ไปเที่ยวไม่แตะสุรา บางคนว่าเขาใจแข็งบางคนว่าเขาเย็นชาแต่ในความจริงเขาแค่ไม่อยากเจ็บอีก เขาขยายธุรกิจอสังหาจากโครงการเล็กๆสู่บริษัทที่มีชื่อเสียงในเมืองใหญ่ เขาเรียนรู้ที่จะใช้เงินอย่างมีระบบไม่ไว้ใจให้ใครจัดการแทนไม่ว่าจะสนิทแค่ไหน เขาเรียนรู้ว่า เงินที่หามาด้วยเลือดเนื้อต้องปกป้องเหมือนชีวิต และที่สำคัญเขาเริ่มเรียนรู้ที่จะปกป้อง หัวใจของตัวเอง สาม การพบเจอครั้งใหม่ วันหนึ่งหลังจากผ่านไปเกือบห้าปีก้องภพได้พบ สสิ หญิงสาววัยสามสิบผู้ทำงานเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย สสิไม่ได้แต่งตัวหรูหราไม่มีเครื่องประดับราคาแพง แต่เธอมีรอยยิ้มที่จริงใจและดวงตาที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ครั้งแรกที่เจอเขารู้สึกว่าหัวใจที่เคยแข็งกระด้างเริ่มอบอุ่นอีกครั้ง แต่ความกลัวก็ยังคงอยู่เขาบอกกับตัวเองว่า อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เห็นอย่าลืมบทเรียนที่เคยเจ็บมา สสิแตกต่างจากมินตราอย่างสิ้นเชิง เธอไม่เคยเรียกร้องสิ่งฟุ่มเฟือยไม่เคยถามว่าเขามีเงินเท่าไหร่ เวลานั่งกินข้าวข้างทางเธอหัวเราะอย่างมีความสุขราวกับมื้อนั้นคืออาหารที่อร่อยที่สุดในโลก ก้องภพเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า หรือจริงๆแล้วความสุขมันไม่ได้อยู่ที่เงินแต่มันอยู่ที่คนข้างๆ สี่ การเปิดใจอีกครั้ง แม้จะรู้สึกดีกับสสิแต่ก้องภพก็ยังลังเล เขากลัวว่าหากมอบหัวใจให้ใครอีกครั้งเขาอาจจะต้องเจ็บซ้ำ จนกระทั่งวันหนึ่งเขาเล่าเรื่องอดีตทั้งหมดให้สสิฟังทั้งเรื่องเงินที่หายไปและการถูกหักหลัง หลังจากฟังจบสสิเพียงแค่จับมือเขาแล้วพูดว่า พี่ก้องบางทีการเสียคนที่ไม่คู่ควรไปอาจเป็นการเปิดทางให้เราได้เจอคนที่ใช่จริงๆก็ได้นะคะ คำพูดนั้นเหมือนกุญแจที่ปลดล็อกกำแพงในใจ ครั้งแรกในรอบหลายปีเขาร้องไห้ออกมาต่อหน้าคนอื่น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการให้อภัยทั้งมินตราและตัวเอง ห้า การให้อภัย ก้องภพไม่ได้ให้อภัยเพราะมินตราสมควรได้รับ แต่เขาให้อภัยเพราะไม่อยากแบกความเจ็บปวดไปตลอดชีวิต เขาเรียนรู้ว่าการเกลียดชังไม่ได้ทำให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้า แต่การปล่อยวางต่างหากที่ทำให้หัวใจเบา ทุกครั้งที่คิดถึงอดีตเขาจะบอกตัวเองว่า ขอบคุณนะมินตราที่ทำให้ฉันรู้ว่าใครควรค่าและใครไม่ควรค่าในชีวิต หก ชีวิตที่เลือกใหม่ หลายปีผ่านไปก้องภพกับสสิแต่งงานกันอย่างเรียบง่ายไม่มีงานหรูหราไม่มีแขกนับพัน มีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทไม่กี่คน แต่นั่นคืองานแต่งที่มีความสุขที่สุดเพราะมันเต็มไปด้วยความจริงใจ ทุกเช้าเมื่อก้องพลืมตาขึ้นมาเห็นผู้หญิงที่นอนอยู่ข้างๆยิ้มให้ เขารู้ทันทีว่าการเสียเงินห้าล้านในคืนนั้นไม่ใช่การสูญเสียแต่คือการซื้อบทเรียนที่พาเขามาถึงจุดนี้ เจ็ด บทเรียนชีวิต วันหนึ่งก้องภพถูกเชิญไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยเขาเล่าเรื่องชีวิตของตัวเองให้กับนักศึกษาฟัง ตอนจบเขากล่าวว่า ผมเคยเสียเงินห้าล้านในคืนเดียวเพราะเลือกคู่ชีวิตผิด แต่วันนี้ผมอยากบอกทุกคนว่าความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบมันคือค่าครูที่สอนให้เราแข็งแกร่งขึ้น คู่ชีวิตที่แท้จริงไม่ใช่คนที่ทำให้คุณหมดตัวแต่คือคนที่ทำให้คุณอยากสร้างอนาคตร่วมกัน และจงจำไว้เสมอว่าเงินซื้อทุกอย่างได้ยกเว้นความจริงใจ เสียงปรบมือกึกก้องในห้องบรรยาย แต่น้ำตาที่คลออยู่ในตาของก้องภพคือคำยืนยันว่าเขาพูดจากหัวใจจริงๆ แปดจุดจบที่ไม่ใช่จุดจบ คืนนั้นหลังจากกลับจากงานบรรยายก้องภพเดินออกมามองท้องฟ้า ดวงดาวระยิบระยับเต็มฟ้า เขายิ้มและรู้สึกได้ว่าสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้เสียอะไรเลย เขาอาจเสียเงินไปห้าล้าน เขาอาจเสียผู้หญิงที่เคยรัก แต่สิ่งที่เขาได้กลับมาคือ สติความเข้มแข็งและความรักที่แท้จริง และสำหรับก้องภพเรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ใช่ฝันร้ายแต่คือของขวัญจากโชคชะตาที่ทำให้เขาได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าจริงๆบทสรุปสุดท้าย บางครั้งการเสียเงินก้อนโตก็เป็นราคาที่ต้องจ่ายเพื่อให้ได้พบความสุขที่เงินซื้อไม่ได้